ขอเชิญเจ้าของวงหมอลำใหญ่ที่สุดของประเทศไทยติด1 ใน 3 top three และเขาได้เป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่ใช่ หมอโจเหียวคนหนึ่งนามวงศา
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะคำว่าบอสน้อยเนาะค่ะพี่น้องตอนแรกพวกเฮาก็ได้ยินจากทีมบ่หลับบ่นอนเนาะค่ะที่เพิ่นเอิ้นอีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องเพราะว่าเวลาจะปิดฤดูกาลเนาะค่ะอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็จะมีมาลัยไปให้ทีมบ่หลับบ่นอนค่ะพี่น้องค่ะทีมบ่หลับบ่นอนเพิ่นก็จะเอิ้นอีหล่าว่าบอสน้อยมาตั้งแต่แรกๆที่อีหล่าเข้าไปอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเนาะค่ะค่ะต่อมาคำนี้นะคะก็เป็นที่ฮู้กันค่ะพี่น้องก็เอิ้นกันไปหลายแผนกนะคะพี่น้องก็ใส่เอิ้นอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเกือบทุกแผนกเลยนะคะพี่น้องจนหลังๆมาก็เป็นที่ฮู้กันเนาะค่ะว่าบอสน้อยหมายถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งแม้กระทั่งข่าวค่ะแม้กระทั่งเพจดังค่ะเพจข่าวลูกทุ่งเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เอาคำว่าบอสน้อยของอีหล่าอุ๋งอิ๋งฉายาบอสน้อยนี่ได้มาจังใดนะคะพี่น้องเอาไปเฮ็ดข่าวในเพจของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้เขียนข่าวถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบนี้ค่ะเก่งน่ารักออร่าพุ่งทุกวันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซุปตาหมอลำรุ่นเล็กแต่เป็นกำลังหลักของหนุ่มโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงจะปิดฤดูกาลไปแล้วแต่งานก็รุมเอียดโดยเฉพาะเดินสายโปรโมทหนังคายอ้อที่เธอร่วมแสดงและร้องเพลงประกอบเพชรชาวดินสุดปังเป็นคู่บุญบารมีพ่อลูกพ่อโจอุ๋งอิ๋งเรตติ้งพุ่งไม่หยุดจนแฟนๆเรียกอุ๋งอิ๋งว่าบอสน้อยที่มาของคำนี้มาจากความขยันเอาใจใส่ช่วยงานทีมงานสาวน้อยรัวๆทั้งขายบัตรปิดวิกหน้างานช่วยแม่นุชจ่ายค่าแรงทีมสาวน้อยเกือบทุกๆครั้งจนได้ฉายาบอสน้อยนั่นเองค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะคำว่าบอสน้อยบ่แม่นเอิ้นกันเล่นๆเนาะค่ะพี่น้องอีหลาได้มาจากความขยันค่ะพี่น้องซอยงานทั้งพ่อโจซอยงานทั้งแม่นุชเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ปิดฤดูกาลไปแล้วแต่อีหลาก็บ่ได้อยู่บ้านคือหลายๆคนเนาะค่ะอีหลาก็เดินเคียงข้างพ่อโจในการโปรโมทหนังเรื่องคายอ้อค่ะพี่น้องก่อนจะปิดฤดูกาลก็ยังได้ซอยแม่นุชเนาะค่ะพี่น้องซอยแม่นุชทั้งจ่ายค่าแรงแล้วก็มอบเงินออมคืนให้กับสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะก่อนกลับบ้านค่ะพี่น้องจนเป็นที่ฮู้กันแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้คือบ่เป็นฉายาเอิ้นเล่นๆอันนี้คือเอิ้นจริงเลยค่ะพี่น้องว่าบอสน้อยนี่คือหมายถึงอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะแม้กระทั่งสมาชิกในวงเนาะค่ะพี่น้องในสมาชิกในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์จะมีการโยกย้ายค่ะพี่น้องจากสาวน้อยลำเพลินโชว์จะมาขอขืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะพี่น้องก็คือน้องฟ้าใสค่ะน้องฟ้าใสก็ได้ไปเว้าเรื่องนี้กับบอสโจก็คือไปขอบอสโจแล้วแต่ว่าอาจจะยังบ่ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าบอสโจก็มีงานหลายนะคะช่วงที่น้องฟ้าใสไปขอน้องฟ้าใสก็เลยต้องมาเข้าอีกทางนึงค่ะพี่น้องก็คือเข้าทางบอสน้อยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันนิดนึงเนาะค่ะ
โอ้อาหารตาม เอ้า ไปขอพ่อโจเอื่อยตัดสินใจบ่ได้เลย
พอแล้วเอื้อยกับเป็นบอส
โอ้ยบอกไปเลย โมเมนต์วงเอื่อยวงพ่อโจ ไปถามระเบิง ขอระเบิงเพื่อนเข้าใจ เออ
แม่
เอ้า
อย่างก่อว่างได้ก่อ ให้มาอยู่น้ำแน่เด้อเอื้อย
ไปถามพ่อ
อยากบ่อยากไม่หุ่งบ่
ไปถามพ่อยังมา
บ่อยากมี
ว้าย เริ่มถามพ่อเบิงแล้วบ่หายหรอกขอเราไปขอแล้วเรา
เอา
แม้กระทั่งพิธีกรในงานแข่งกีฬาการกุศลเนาะค่ะที่อีหลากับพ่อโจก็ได้ไปร่วมงานค่ะพี่น้องเพิ่นก็ยังเริ่มสับสนแล้วค่ะว่าผู้ใดเป็นหัวหน้าตัวจริงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันนิดนึงเนาะค่ะ
ขอเชิญ เจ้าของ วงหมอลำใหญ่ที่สุดของประเทศไทยติด1 ใน 3 top three และเขาได้เป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ไม่ใช่
หมอโจ
เดี๋ยวคน
คนหนึ่งนามวงศา
ใช่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขอด้วยหัวหน้าคณะตัวจริงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และมาดูภาพไฮไลท์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตลอด1 ปีที่ผ่านมา 17,674 ชั่วโมงกับ 318 งานไม่ว่าจะเป็นวัดไม่ว่าจะเป็นองค์กรโรงพยาบาลห้างร้านอบตโรงเรียนตลาดไปมาหมดแล้วแต่เดือนกรกฎาคม บอสโจจะไม่ไปไหนนอกจากขายพ่อ
นี่คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่3ได้แก่ สี โอ้โห
และนี่คือ ผู้หากับเป็นครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เหมือนตกลงกันมาว่า
คุณบอกเองครับเอง ไปดูฟอร์มของทีมอันดับ3นะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างครับ
คำในความขี้เล่นของพิธีกรบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องตอนแรกเพิ่นก็ยกให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นเจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ้าวแล้วก็บอกว่าอ้าวบ่แม่นเนาะค่ะพี่น้องแต่หัวหน้าตัวจริงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืออุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ผู้ใดแย่งเลยเนาะค่ะพ่อโจก็ยังยิ้มเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้พ่อโจก็บ่ว่างเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าไปลุยหนังเรื่องคายอ้อค่ะหนังก็กำลังจะเข้าฉายแล้วเนาะค่ะเพราะฉะนั้นอีหล่าก็เลยต้องดูแลวงจนปิดฤดูกาลเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าพ่อบ่ว่างค่ะก็เลยกลายเป็นหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยล่ะค่ะพี่น้องความน่าฮักเนาะค่ะความน่าฮักความขยันขันแข็งของอีหล่าค่ะที่ซอยงานพ่อค่ะแล้วก็ซอยงานแม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะจนหลายๆคนก็ให้ฉายานี่แบบบ่มีความกังขาในใจเลยเนาะค่ะบอสน้อยตัวจริงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เป็นพี่ใหญ่ของน้องทั้งสามเนาะค่ะเป็นพี่ใหญ่ของน้องลำเพลินน้องลำแพนแล้วก็น้อง YouTube ค่ะพี่น้องค่ะน่าฮักดีค่ะ พี่น้องแล้วก็เมื่อวานนี้เนาะค่ะก็มีข่าวออกมาว่า ชื่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องได้เข้าชิงรางวัล ดาวเมขลาประจำปี 2568 ค่ะ สาขาหมอลำหญิงมหาชนแห่งปีค่ะพี่น้องค่ะในบ้านฮักเนาะค่ะพี่น้องในบ้านฮักหลายๆหลังของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะก็มีการถกเถียงกันอยู่นะคะพี่น้องว่า บางคนก็บอกว่าอาจจะลุ้นให้ลูกสาวให้จนได้เนาะค่ะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าถ้ามีการโหวตแล้วก็เสียเงินค่ะพี่น้องจะบ่โหวตค่ะพี่น้องเพราะว่าจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อบัตรหนังคายอ้อค่ะพี่น้องแล้วก็เอามาเฮ็ดมาลัยให้ลูกสาวดีกว่าค่ะ แต่ว่าหลายคนก็ยังเข้าโหวตบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องก็ยังบ่ฮู้ว่าช่องทางจะเข้าโหวตแบบใดค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็หลายๆคนก็ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปเรื่องนี้ออกมาเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็รออยู่ว่าเพิ่นจะให้โหวตแบบใดแล้วก็จะมีโหวตเสียเงินบ่แล้วถ้าโหวตเสียเงินนี่ค่ะแล้วพ่อฮักแม่ฮักหลายๆคนเนาะค่ะ FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็คาดว่าก็คือจะบ่โหวตนะคะพี่น้องหลายส่วนหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ยังตั้งใจที่จะโหวตให้ลูกสาวอยู่ค่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งบอกว่าจะเอาเงินที่ไปเสียค่าโหวตมาเฮ็ดมาลัยค่ะมันมาเฮ็ดมาลัยแล้วก็มาซื้อบัตรหนังเรื่องคายอ้อเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ถ้าเบิ่งความชัดเจนว่า1สามารถเข้าไปโหวตได้หรือยัง2เพิ่นให้โหวตได้ในช่องทางใดแน่แล้วก็มีการเสียเงินบ่เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็ค่อยติดตามเนาะค่ะพี่น้องจั่งใดก็คอยถ้าเป็นกำลังใจให้กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องว่าสิไปในทิศทางใดค่ะ ว่าพวกเราจะได้โหวตเสียเงินหรือจะโหวตบ่ได้เสียเงินค่ะพี่น้องพ่อๆแม่ๆ FC แล้วก็พ่อๆแม่ๆบ้านฮักจะเอาแบบใดเดี๋ยวเราถ้าฟังข่าวความชัดเจนกันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ